ภาษา มากกว่าแค่เครื่องมือสื่อสาร หากแต่มันคือประตูสู่โอกาสทางรายได้ที่ไร้ขีดจำกัดในโลกยุคดิจิทัล ทักษะทางภาษาของคุณกำลังเป็นที่ต้องการอย่างสูงในตลาดโลก ไม่ว่าจะเป็นการแปลเอกสารสำคัญ การสร้างสรรค์ซับไตเติลที่เข้าถึงอารมณ์ หรือการเป็นล่ามที่เชื่อมโยงวัฒนธรรม ความสามารถเหล่านี้ ล้วนเป็นกุญแจสำคัญสู่การสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามที่เติบโตอย่างต่อเนื่องยุคแห่งโลกาภิวัตน์ ทำให้ธุรกิจและองค์กรต่างๆ ขยายตัวออกไปในระดับนานาชาติ ความต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาจึงเพิ่มสูงขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ งานแปลและล่าม กลายเป็นฟันเฟืองสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจโลก เชื่อมโยงผู้คนจากหลากหลายภาษาและวัฒนธรรมเข้าด้วยกัน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่หลงใหลในภาษาและการสื่อสาร นี่คือโอกาสทองที่คุณไม่ควรพลาด ข้อดีของการสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามคือความยืดหยุ่น คุณสามารถทำงานได้จากทุกที่บนโลก เพียงแค่มีอินเทอร์เน็ตและคอมพิวเตอร์ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักศึกษาที่ต้องการหารายได้เสริม พนักงานประจำที่ต้องการเพิ่มพูนรายได้ หรือแม้แต่คนที่ต้องการผันตัวมาเป็นฟรีแลนซ์เต็มตัว งานแปลและล่าม สามารถตอบโจทย์ความต้องการของคุณได้อย่างลงตัว หลายคนอาจมองว่างานแปลและล่าม เป็นเรื่องยากและซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้วมีเครื่องมือและแหล่งเรียนรู้มากมาย ที่จะช่วยให้คุณพัฒนาทักษะและก้าวเข้าสู่วงการนี้ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ โปรแกรมแปลภาษาหรือชุมชนออนไลน์ของผู้แปลและล่าม ที่พร้อมให้คำแนะนำและสนับสนุน ในยุคที่เทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทักษะทางภาษากลับยิ่งทวีความสำคัญมากยิ่งขึ้น แม้ว่าจะมีโปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติมากมาย แต่ก็ไม่สามารถทดแทนความเข้าใจในบริบททางวัฒนธรรม และความละเอียดอ่อนในการใช้ภาษาของมนุษย์ได้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา ยังคงเป็นที่ต้องการอย่างมากในตลาดแรงงาน การเป็นนักแปลหรือล่าม ไม่ใช่แค่การถ่ายทอดความหมายจากภาษาหนึ่ง ไปสู่อีกภาษาหนึ่งเท่านั้น หากแต่เป็นการสร้างความเข้าใจ สร้างความสัมพันธ์และสร้างคุณค่าให้กับผู้คนและองค์กรต่างๆ คุณจะได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้สัมผัสวัฒนธรรมที่หลากหลาย และได้เป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนโลกให้ใกล้กันมากยิ่งขึ้น งานแปลเอกสารเป็นหนึ่งในงานที่ได้รับความนิยมอย่างมากในวงการนี้ ไม่ว่าจะเป็นเอกสารทางธุรกิจ เอกสารทางกฎหมาย หรือเอกสารทางวิชาการล้วนต้องการผู้เชี่ยวชาญด้านภาษา ที่สามารถถ่ายทอดความหมายได้อย่างถูกต้อง แม่นยำ และเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้การสร้างสรรค์ซับไตเติลก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามที่น่าสนใจอย่างยิ่ง ในยุคที่คอนเทนต์วิดีโอครองโลกความต้องการซับไตเติลคุณภาพสูง จึงเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์ซีรีส์หรือวิดีโอออนไลน์ ล้วนต้องการซับไตเติลที่ช่วยให้ผู้ชมเข้าใจเนื้อหาได้อย่างลึกซึ้ง สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการสื่อสารแบบเรียลไทม์ การเป็นล่ามอาจเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกว่า คุณจะได้มีโอกาสเดินทางไปในสถานที่ต่างๆ ได้พบปะผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ และได้เป็นตัวกลางในการเจรจาต่อรองทางธุรกิจ การประชุมนานาชาติ หรือแม้แต่การท่องเที่ยว สิ่งสำคัญที่สุดในการสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามคือการพัฒนาทักษะอย่างต่อเนื่อง เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ ศึกษาวัฒนธรรมที่หลากหลายและฝึกฝนการใช้ภาษาให้คล่องแคล่วอยู่เสมอ นอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมอาชีพ และการโปรโมตตัวเอง ก็เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในสายงานนี้ การเริ่มต้นอาจดูเหมือนยาก แต่หากคุณมีความมุ่งมั่นและความตั้งใจจริง คุณจะสามารถก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างแน่นอน เริ่มจากการสร้างโปรไฟล์ออนไลน์ เข้าร่วมกลุ่มผู้แปลและล่ามและเสนอตัวรับงานเล็กๆ น้อยๆ เพื่อสะสมประสบการณ์เมื่อคุณมีผลงานและชื่อเสียงมากขึ้น โอกาสในการสร้างรายได้จากงานแปลและล่าม ก็จะเปิดกว้างขึ้นอย่างแน่นอน อย่ากลัวที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และอย่าหยุดพัฒนาตัวเอง โลกของภาษาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ผู้ที่ปรับตัวได้เท่านั้นที่จะอยู่รอดและเติบโตในสายงานนี้ได้ จงเปิดใจรับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และพร้อมที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาด ในปัจจุบัน มีแพลตฟอร์มออนไลน์มากมายที่เป็นแหล่งรวมงานแปลและล่ามจากทั่วทุกมุมโลก คุณสามารถเข้าไปลงทะเบียน สร้างโปรไฟล์และเสนอตัวรับงานที่ตรงกับความสามารถของคุณได้ แพลตฟอร์มเหล่านี้ จะช่วยให้คุณเข้าถึงลูกค้าได้ง่ายขึ้น และยังช่วยให้คุณได้รับการชำระเงินอย่างปลอดภัย นอกจากนี้ การสร้างเว็บไซต์ส่วนตัวหรือการใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมตตัวเอง ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มีประสิทธิภาพ ในการดึงดูดลูกค้าและสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตัวเอง แสดงผลงานที่ผ่านมาของคุณ เขียนบล็อกเกี่ยวกับภาษาและการแปล และสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้คนในวงการ การสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามไม่ใช่แค่การหารายได้เสริมเท่านั้น หากแต่เป็นการสร้างอาชีพที่มั่นคงและยั่งยืน คุณจะได้ทำงานที่รัก ได้ใช้ทักษะที่ถนัด และได้เป็นส่วนหนึ่งในการเชื่อมโยงโลกให้ใกล้กันมากยิ่งขึ้น หากคุณมีความรักในภาษาและการสื่อสาร อย่ารอช้าที่จะเริ่มต้นเส้นทางอาชีพนี้ อย่าลืมว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน ต้องใช้เวลา ความพยายามและความอดทน แต่หากคุณมีความมุ่งมั่นและตั้งใจจริง คุณจะสามารถประสบความสำเร็จในสายงานนี้ได้อย่างแน่นอน จงเชื่อมั่นในตัวเองและอย่าท้อแท้ต่ออุปสรรค การเป็นนักแปลหรือล่ามที่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถทางภาษาเพียงอย่างเดียว หากแต่ยังขึ้นอยู่กับทักษะอื่นๆอีกมากมาย เช่น ทักษะการสื่อสาร ทักษะการแก้ปัญหา และทักษะการทำงานเป็นทีมพัฒนาทักษะเหล่านี้ควบคู่ไปกับทักษะทางภาษา และคุณจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับในวงการ จงมองว่าทุกงานที่ได้รับมอบหมาย คือโอกาสในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง ทำงานแต่ละชิ้นให้ดีที่สุด และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า เมื่อลูกค้าพึงพอใจในผลงานของคุณ พวกเขาจะกลับมาใช้บริการของคุณอีก และอาจแนะนำคุณให้กับผู้อื่นด้วย สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านที่สนใจในงานแปลและล่าม ประสบความสำเร็จในเส้นทางอาชีพที่เลือก จงมีความสุขกับทุกๆงานที่ทำ และอย่าลืมที่จะแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้อื่น เพราะการให้ คือการได้รับที่ยิ่งใหญ่กว่า การเรียนรู้ภาษาใหม่ๆ นอกเหนือจากภาษาที่คุณถนัดจะเป็นการเปิดโอกาสในการสร้างรายได้จากงานแปลและล่าม ที่กว้างขวางยิ่งขึ้น ลองพิจารณาภาษาที่กำลังเป็นที่ต้องการในตลาด เช่น ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่น หรือภาษาเกาหลี การมีความรู้ในภาษาเหล่านี้ จะทำให้คุณได้เปรียบในการแข่งขัน และสามารถเข้าถึงงานที่หลากหลายมากขึ้น การสร้างเครือข่ายกับนักแปลและล่ามคนอื่นๆ เป็นสิ่งสำคัญ เพราะพวกเขาอาจเป็นแหล่งข้อมูลแหล่งงาน หรือแม้แต่เป็นคู่หูในการทำงาน การเข้าร่วมกลุ่มหรือสมาคมที่เกี่ยวข้องกับงานแปลและล่าม จะช่วยให้คุณได้พบปะผู้คนที่มีความสนใจเดียวกัน และแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ซึ่งกันและกัน การตลาดตัวเองเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับนักแปลและล่ามอิสระ สร้างโปรไฟล์ออนไลน์ที่น่าสนใจ บนแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น LinkedIn หรือเว็บไซต์ส่วนตัวแสดงผลงานที่ผ่านมา และระบุภาษาที่คุณเชี่ยวชาญอย่างชัดเจน การมีโปรไฟล์ที่แข็งแกร่งจะช่วยให้ลูกค้าค้นหาคุณได้ง่ายขึ้น และสร้างความน่าเชื่อถือให้กับบริการของคุณ การกำหนดราคาที่เหมาะสมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามศึกษาอัตราค่าบริการของนักแปล และล่ามคนอื่นๆในตลาด และพิจารณาประสบการณ์และความเชี่ยวชาญของคุณ กำหนดราคาที่แข่งขันได้ และคุ้มค่ากับเวลาและความพยายามของคุณ อย่าลืมที่จะคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ เช่นค่าซอฟต์แวร์ ค่าอินเทอร์เน็ต และค่าการตลาดการบริหารจัดการเวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักแปลและล่ามอิสระ กำหนดตารางเวลาทำงานที่ชัดเจน และจัดลำดับความสำคัญของงานวางแผนการทำงานล่วงหน้า และหลีกเลี่ยงการผัดวันประกันพรุ่ง การบริหารจัดการเวลาที่ดี จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งมอบงานตรงเวลาการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า เป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ตอบสนองต่อข้อซักถามของลูกค้าอย่างรวดเร็ว และให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ รับฟังความคิดเห็นของลูกค้า และปรับปรุงบริการของคุณอย่างต่อเนื่อง สร้างความไว้วางใจและความภักดีของลูกค้า และพวกเขาจะกลับมาใช้บริการของคุณอีก การพัฒนาทักษะทางภาษาอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งจำเป็น สำหรับนักแปลและล่ามอ่านหนังสือบทความและข่าวสารในภาษาต่างๆเป็นประจำ ดูภาพยนตร์และรายการโทรทัศน์ในภาษาต่างๆ และพยายามที่จะใช้ภาษาเหล่านั้นในการสื่อสารกับผู้อื่น การพัฒนาทักษะทางภาษาอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณมีความแม่นยำและคล่องแคล่วในการแปลและล่าม การเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักแปลและล่าม ทำความเข้าใจเกี่ยวกับประเพณีความเชื่อและค่านิยมของแต่ละวัฒนธรรม การมีความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน จะช่วยให้คุณแปลและล่ามได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของนักแปลและล่าม เรียนรู้การใช้เครื่องมือช่วยแปล แคท ทู โปรแกรมแก้ไขไวยากรณ์ และโปรแกรมจัดการคำศัพท์ เครื่องมือเหล่านี้จะช่วยให้คุณทำงานได้เร็วขึ้น และมีความแม่นยำมากขึ้นการพักผ่อนให้เพียงพอ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับนักแปลและล่าม การทำงานมากเกินไป อาจทำให้เกิดความเครียดและส่งผลเสียต่อสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกาย และทำกิจกรรมที่ชอบ เพื่อรักษาสมดุลระหว่างชีวิต การทำงานและชีวิตส่วนตัว การสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งเป็นสิ่งสำคัญ ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงนำเสนอสิ่งที่พิเศษและโดดเด่น เช่นความเชี่ยวชาญในสาขาเฉพาะทาง หรือการให้บริการที่รวดเร็วและเป็นกันเอง สร้างแบรนด์ส่วนตัวที่แข็งแกร่ง และสื่อสารคุณค่าของคุณให้ลูกค้าได้รับรู้ การมองหาโอกาสในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เป็นสิ่งสำคัญ เข้าร่วมการอบรมสัมมนา และเวิร์กช็อปที่เกี่ยวข้องกับงานแปลและล่าม อ่านหนังสือและบทความเกี่ยวกับการแปลและล่าม และติดตามข่าวสารล่าสุดในวงการการเรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง จะช่วยให้คุณก้าวหน้าในอาชีพ การมีความซื่อสัตย์และจริยธรรมในการทำงานเป็นสิ่งสำคัญ ปฏิบัติตามข้อตกลงกับลูกค้า และรักษาความลับของข้อมูลทำงานด้วยความโปร่งใส และหลีกเลี่ยงการกระทำที่ไม่ซื่อสัตย์ การมีความซื่อสัตย์และจริยธรรมจะสร้างความไว้วางใจ และความเคารพจากลูกค้าและเพื่อนร่วมงาน การมีทัศนคติเชิงบวกเป็นสิ่งสำคัญ จงมองโลกในแง่ดี และเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง อย่าท้อแท้ต่ออุปสรรค และเรียนรู้จากความผิดพลาด การมีทัศนคติเชิงบวก จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในอาชีพ การให้ความสำคัญกับคุณภาพของงาน เป็นสิ่งสำคัญ ตรวจสอบความถูกต้องและความสมบูรณ์ของงาน แปล และล่ามอย่างละเอียดถี่ถ้วน ใช้เวลาในการปรับปรุงและแก้ไขงาน จนกว่าจะมั่นใจว่ามีคุณภาพดีที่สุด การให้ความสำคัญกับคุณภาพ จะสร้างชื่อเสียงที่ดีให้กับคุณ และทำให้ลูกค้าพึงพอใจการเป็นผู้ฟังที่ดีเป็นสิ่งสำคัญ ในการเป็นล่าม การรับฟังสิ่งที่ผู้พูดต้องการสื่อสารอย่างตั้งใจ และพยายามที่จะเข้าใจความหมายที่แท้จริง การเป็นผู้ฟังที่ดีจะช่วยให้คุณล่ามได้อย่างถูกต้อง และแม่นยำ การมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ เป็นสิ่งสำคัญ ในการทำงานแปลและล่ามสถานการณ์ต่างๆ อาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และคุณจะต้องสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เหล่านั้นได้ การมีความยืดหยุ่นและปรับตัวได้ จะช่วยให้คุณทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ การมีความคิดสร้างสรรค์เป็นสิ่งสำคัญ ในการแปลบางครั้ง คุณอาจต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการหาคำหรือวลีที่เหมาะสม เพื่อสื่อความหมายที่ต้องการ การมีความคิดสร้างสรรค์จะช่วยให้คุณแปลได้อย่างมีชีวิตชีวาและน่าสนใจ การมีความรู้รอบตัวเป็นสิ่งสำคัญ ในการทำงานแปลและล่ามความรู้ในหลากหลายสาขา จะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาที่แปลและล่ามได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ พยายามที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอและติดตามข่าวสารล่าสุดในสาขาต่างๆ การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้อื่น เป็นสิ่งสำคัญ การสอนหรือให้คำปรึกษาแก่นักแปลและล่ามรุ่นใหม่ จะช่วยให้คุณได้ทบทวนความรู้ของตนเอง และสร้างประโยชน์ให้กับผู้อื่น การแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ จะช่วยสร้างชุมชนนักแปลและล่ามที่แข็งแกร่ง การสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามไม่ใช่เรื่องยาก หากคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และพัฒนาทักษะของตนเองอย่างต่อเนื่อง จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเอง และอย่าหยุดที่จะเรียนรู้และพัฒนา ดังนั้นหัวใจสำคัญของการสร้างรายได้จากงานแปลและล่ามคือการไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ โลกของภาษาและการสื่อสารเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา การเปิดรับสิ่งใหม่ๆ พัฒนาทักษะรอบด้าน และปรับตัวให้เข้ากับความต้องการของตลาด จะเป็นกุญแจสำคัญที่นำคุณไปสู่ความสำเร็จ นอกจากความสามารถทางภาษาการมีไหวพริบ การคิดนอกกรอบ และความรู้ที่หลากหลาย จะช่วยให้คุณสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ และโดดเด่น สร้างความประทับใจให้กับลูกค้า และขยายโอกาสในสายงานนี้ได้อย่างไม่สิ้นสุด อย่าลืมว่าการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ เป็นการสร้างคุณค่าให้แก่ตนเองและผู้อื่น การสร้างเครือข่ายกับเพื่อนร่วมอาชีพ การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะทำให้วงการนักแปลและล่ามเติบโตอย่างเข้มแข็ง สร้างรายได้จากงานแปลและล่ามอาจดูเหมือนเป็นเรื่องท้าทาย แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความตั้งใจ และการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ คุณจะสามารถก้าวไปสู่ความสำเร็จ และสร้างรายได้ที่มั่นคงจากความรักในภาษาและการสื่อสาร คลิปวิดีโอนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนที่สนใจในงานแปลและล่าม ได้ค้นพบศักยภาพของตนเอง และเริ่มต้นเส้นทางอาชีพที่ท้าทายและคุ้มค่าอย่างแท้จริง ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ หากชอบช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย